เออ
นี่ต้องเปลี่ยนกะลาเลยนะคะ กลัวเต็มอะค่ะ
อันนั้นมีดเดียวเนาะเนาะมีดเดียว
มีเดียว
อืม
เต็มเนี่ยถ้วยคันเนี้ยเต็มเนี่ย
เนี่ย น้ำยางนะคะ มีดเดียว
อันนี้มันกี่เดือนคะพ่อ
มันปลูกเดือนท่านว่ากับประมาณสิบเดือน
โอ้มันสิบเดือนนะคะนี่ค่ะ
กับต้นทุนที่ลงไปเนาะอ่า แปลงอาคารมันก็ใส่ปุ๋ยเคมีทั่วไปเนาะก็บ่แตกต่างกันปานใดเนาะพ่อเนาะ
บ่แตกต่างครับ
ค่ะ
พอๆกัน
พอๆกัน
ใกล้เคียงกัน
ค่ะ ตัวนี้จะลดต้นทุนนะพ่อเนาะ
ตัวนี้ลดต้นทุน
ค่ะ อันนี้มันสิบเดือนนะคะ นี่ค่ะ ดูหัวเลยค่ะ
เดี๋ยวผมยางเข้ามานะครับ
โอ้มันสิบเดือนนะคะ
ครับครับ
ค่ะอยากอยากจะถามพ่อค่ะว่าประทับใจไหมคะที่พ่อเอามาใส่
ประทับใจประทับใจ
ประทับใจเนาะพ่อเนาะ
เป็นไงพ่ออ้อยครับ
ใครแนวเลือดไปพี่ร้องพื้นบ้างอะ
จะเดือนครับเนี่ยอ้อยพ่อ
อ้อยสี่เดือนก็ได้สักนี่
โอ้ยาวเนาะงามมันเสมอกันดีวะพ่อ
เออสมเสมอกันก้อนแต่ทุกปีอยู่ทุกปีบ่ได้ใส่กันบ่ปานใด
ครับ
อันนี้โอ้ดีใจน้ำถือว่าได้สำนี่ดีใจอยู่แล้ว
ก็น้ำหนักก็พอพอดีน้ำหนักดีมากเลย
ดีมากใช่ไหมครับ
อ่าดีมากเพราะว่ามาเจอในเฟซก็พบกับว่าเออเห็นโอทูก็โฆษณาก็ลง
ลงใช้เลย
ใช้เลยก็โอเคมันได้พ้นก็โอเคแล้วเอาตาเพราะว่า
แต่พ่นดีนะครับตัวพลอยนี่ก็เอ็นได้จัดว่า
ให้พ่นดี อ่าเอ็นได้จัด
เต็มข้อ
ใช่
แล้วก็น้ำหนัก
น้ำหนักก็ดี
ดีใช่ไหมครับซึ่งลูกไล่เม็ดไล่ย่อยดีแน่นดีนะครับ
น้ำหนักดี นี่ดี
ครับ
ก็นี่นะคะปาล์มเต็มคอนะคะ
ยอมรับเลยว่าดีใช่ไหม
อ่าดีครับดูครับดูข้าวผมได้นะครับ
ถ่ายที่รวม
ครับ มาดูได้ครับข้าวผมครับ
นี่เนาะพี่เนาะ
มันก็แมลงไม่กวนนะครับ ดูครับหนอนก็ไม่ไม่มีนะครับ ต้นมันแข็ง
ต้นแข็ง
ใบตั้งครับใบตั้งครับ ดูรวงข้าวครับ
ต้น
ไม่ใช่ว่า
แข็งใบตั้ง
ครับ ผมเพิ่งเปิดใจลองใช้นะครับเพราะว่าผมเห็นเขาโฆษณาในเน็ตนะครับ ผมเลยสั่งมาลองใช้นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือ อันนี้ข้าวโพดประมาณกี่เดือนแล้วครับไอ้
ประมาณสองเดือนป่าย
สองเดือนปลายพ่อมใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ
ประมาณสี่
ส่วนนี้เป็นสวนได้ใจเอฟเวอเรสต์อันนี้สวนไผ่ครับ
อันนี้สวนของลุงชัดครับ
อ่าคนบ้านเนี่ยเนาะแต่แกบ่ได้ใจเอเวอเรสต์นะครับ เปรียบเทียบกันว่าความสูงนะครับ เห็นได้ชัดๆเลยเนาะข้าวโพดแปลงติดกันนะครับ พื้นดินเต่ากันนะครับ แต่แปลงลายนี่ต่ำกว่าเห็นได้ชัดๆเลย ความงามนะครับ
ไม่ได้ใจเนาะ
ดูส่วนติดใจเอเวอเรสต์ครับ มุดเข้าไปได้เลยนะครับ ประหยัดต้นทุนลงผลผลิตเพิ่มขึ้นเนาะนี่เนาะ